นี่เรามากินเลยครับ หมูแดงมาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ แล้วอร่อยไหมครับ แซ่บไหมครับ แซ่บครับ ครับ เฮ้ หมูด้วยครับ กินหมูด้วยครับ จะได้ร่างกายแข็งแรงครับ ครับ ครับ ดูครับ หมูที่ปู่พาไปกินที่อะไรครับ
โลตัสครับ
ฮะ
โลตัส
โลตัสใช่ไหมครับ โลตัส ได้เล่นอะไรด้วยครับ ได้เล่นอะไร ได้เล่นอะไรมั่งครับ บอลบอล บอลบอลได้ขับรถไหมครับ แล้วขับเป็นไหมครับ ก็ไม่เคยครับ อ้าว ขาสั้นเหรอครับ ขาสั้นครับ ขามันสั้นจังเลยครับ ขามันสั้นมันก็เลยขับไม่ได้ครับ เอ้ย เอาน้ำครับ เอาน้ำครับ ฮะ เอาน้ำครับ เอาน้ำ